สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิชาก็พามาชมอีกแล้ว ทุ่งสีเขียวแล้วก็ดอกพวงชมพู งดงามนะคะ นี่คือพวงชมพูที่สวยสดงดงามนะคะ มองไปข้างหลังก็ทุ่งสีเขียวอีกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ สวยงามไหมคะทุกคนวันนี้พามาชมโลกสีชมพู พวงชมพูที่สวยงามเห็นไหมคะพวงชมพูที่สวยงามนะคะ นี่อยากจะดูไหมคะว่าดอกสีชมพูแล้วก็พวงชมพูนี่สวยขนาดไหนหวานละมุนตาละมุนใจนะคะ หวานละมุนตาละมุนใจดูสิคะแล้วมองไปข้างหลังก็มีแต่ทุ่งข้าวสีเขียวเลยค่ะ ทุกคนดูสิคะมองไปข้างหลังก็มีแต่ทุ่งข้าวสีเขียว เขียวขจีแล้วก็มองมาข้างหน้าก็ชมพูชมพูดูสิคะชมพูมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะฝั่งนี้ก็สวยงามนะคะ ทุกคนดูสิคะกำลังขึ้นชมพูเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนชมพูเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคน <laughs> ค่ะทุกคนดูสิคะทุกคนดูสิคะนี่ค่ะ ดูสิคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ทุ่งสีเขียวนะคะ ข้างหลังเขียวสบายตามากๆเลยนะคะ เราก็ชมทุ่งไปด้วยนะคะ บรรยากาศทุ่งสีเขียวแล้วก็ดอกไม้ข้างรั้วนะคะ ทุกคนดูสิคะสวยงามไหมคะอยากจะให้เห็นค่ะ ทุกคนว่าเขาสวยงามขนาดไหนดูสิคะดอกพวงชมพูนะคะ ดูแล้วก็ดูอีกนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ทุกคนดิชาก็โอ้ยชอบมากๆกลิ่นอาจจะไม่หอมแต่สีสันสวยงามแล้วก็สดใสปลูกเป็นรั้วอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ สวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะทุกคนแล้วก็นี่เห็นไหมคะทุกคนโอ้โหนะคะ ทุกคนนี่ดูสิคะโอ้โหไม่รู้ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ทุกคนดูสิคะถ้าแบ่งบานแล้วก็ออกมาเยอะๆนี่จะสวยมากมายทีเดียวเลยค่ะ ดูสิคะนี่ค่ะดิชาก็อยากจะเอามาให้เห็นนะคะช่อพวงชมพูของเรางดงามมากๆเลยเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะทุกคนนี่สีชมพูงดงามงดงามจริงๆค่ะนะคะดิชาก็อยากจะให้ทุกๆคนได้เห็นนะคะเอาความสวยความสดใสมาฝากกันนะคะทุกอันนี้ก็กำลังออกช่อเล็กๆแล้วก็สวยงามนะคะทุกดูสิคะเห็นไหมคะเห็นไหมว่าดอกพวงชมพูเกิดเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะว่าเกิดเต็มแล้วก็มองไปข้างหลังก็เขียวขจีมองไปข้างรั้วก็สวยงามทีเดียวนะคะทุกคนดูสิคะว่าสวยสดงดงามแค่ไหนนะคะช่อพวงชมพูของเรานะคะดูสิคะสวยงามมากๆเลยนะคะดูสินะคะโอ้ยสวยจริงๆนะคะทุกคนนี่ดูสิคะ ดูสิคะโอ้ยนะคะชมพูสวยงามมากๆเลยดูสิคะทุกคนนี่ค่ะเห็นไหมคะดอกเขาสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนนะคะเมื่อเขาอ่าดอกแก่จัดหรือมีอายุนะคะเขาก็จะยิ่งสีเข้มขึ้นแล้วก็สวยสดงดงามมากๆเลยดูสิคะโอ้โหนะคะ ดูสิคะทุกคน ดอกสวยมากๆเลยค่ะนะคะ ทุกคนยามเย็นต้องแสงนะคะ ยามเย็นๆห้าโมงกว่าเกือบหกโมงแล้ว แต่ดูสิคะสวยงามไหมคะทุกคน เห็นไหมคะว่าสวยงามแค่ไหนนะคะ แล้วก็งดงามมากๆ เห็นไหมคะ <laughs> คนได้เห็นนะคะว่าช่อพวงชมพูของเรานี่สวยงามจริงๆนะคะ ข้างรั้วบ้านเป็นดอกไม้แล้วก็สีสันสดใสนะคะ หน้าบ้านนะคะนี่ <laughs> อีกมุมหนึ่งนะคะ ที่สวยสดงดงามนะคะ ช่อพวงชมพู ดูสิคะ ช่อพวงชมพูของเรางามไหมคะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมคะ บรรยากาศโลกสีเขียวกับดอกไม้สีชมพู แล้วก็หมวกสีแดงของนิชาก็ยังคงสดใสอยู่เสมอนะ